안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่นุ่นจะมาชวนน้องๆนับเลขภาษาเกาหลีกันนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคนเกาหลีเนี่ยนับเลขสองแบบนะคะน้องๆเคยเห็น 일 อี 삼 사 นับแบบนี้ก็มีนะคะหรือว่าบางทีเราก็จะได้ยินเขานับเวลาตอนถ่ายรูปใช่ไหมคะ 하나 둘 เ셋 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วเวลาไหนเราจะใช้การนับเลขแบบไหนนะคะวันนี้พี่นุ่นก็จะมาเล่าให้น้องๆฟังแล้วเราก็จะมาฝึกนับเลขหลักแสนกันไปเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตามมาเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากนะคะการนับเลขที่ใช้มากใน ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะนั่นก็คือการนับเลขจีนับเลขแบบจีนนั่นเองนะคะ นับเลขแบบนี้นะคะน้องๆเคยได้ยินอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่นุ่นจะสอนให้ฝึกออกเสียงตามกันนะคะ หนึ่งถึงสิบเลยค่ะอ่ะเริ่มเลยนะคะ 일 일 กระดกลิ้นด้วยนะคะ 일 일 นะคะต่อไปค่ะสองนะคะ อี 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 สามค่ะ 삼 삼 삼 คล้ายๆกับเลขสามใช่ไหมคะต่อไปค่ะสี่ก็ ซา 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 ต่อไปค่ะห้านะคะ โอ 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 หกค่ะ ยุก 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 เจ็ดนะคะ เชี่ย เชี่ย เชี่ยกระดกลิ้นด้วยค่ะแปดค่ะแพ่ แพ่ แพ่กระดกลิ้นด้วยนะคะต่อไปค่ะเก้าคู คู คู สิบนะคะสิบ สิบ สิบเห็นไหมเหมือนกับการนับเลขสิบเลยนะคะอ่ะหนึ่งถึงสิบอีกครั้งนะคะ 일 อี 삼 사 โอ หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคลองนับถอยหลังดูไหมลองฝึกดูไหมสิบ เก้า อืม แปด เจ็ด หก โอ สี่ สาม สอง หนึ่งน้องๆฝึกพูดได้แล้วนะคะก็อย่าลืมว่างๆนั่งฝึกเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ เวลาเรานับสิบเอ็ดนะคะเราก็สิบแล้วก็หนึ่งเอามาประกอบกันนะคะสิบเอ็ดก็เป็นชิบิลนะคะอย่าลืมลิงก์เสียงด้วยนะคะชิบิล สิบเอ็ดนะคะชิบี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบลองฝึกนับแบบนี้ไปจนถึงเก้าสิบเก้าเลยแล้วกันนะคะ คราวนี้ค่ะ พอเรานับไปถึงหลักถึงเก้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมคะหนึ่งร้อยเนี่ยเรานับว่าอะไรคะเพก เพกเพกก็คือหนึ่งร้อยนะคะต่อไปค่ะพันหลักพันนะคะ หลักพันนะคะ ก็ออกเสียงว่าช่อน ช่อน หลักหมื่นนะคะ ออกเสียงว่าม่าน มาน ของคนไทยบอกว่าหมื่นใช่ไหม เปลี่ยนเป็นสระอาค่ะ ม่านนะคะ น้องๆจำหลักแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมาฝึกนับเลขกันแบบถึงหลักแสนเลยนะคะ ทีนี้ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะสำหรับการนับเลขแบบจีนอ้อการนับเลขแบบจีนนี้นะคะ จะใช้เวลาไหนบ้าง ใช้บอกราคายังไงล่ะ เห็นไหม บอกราคาใช่ไหมคะ 얼마예요 อ๋อ 구천오백 원이에요 อย่างเงี้ย 구천오백 อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นบอกเป็นตัวเลขจีนนะคะ บอกเวลานะคะ บอกเวลา แต่ว่าบอกเวลาที่เป็นหลักหลักนาทีด้วยนะคะ แสดงว่าอะไร หลักที่เป็นชั่วโมงเนี่ยใช้เลขอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่พอบอกนาทีนะคะ ก็จะใช้เลขจีนนั่นเองนะคะ เช่น ฮันชีซัมชิปุน โอ้ เริ่มเวียนหัวแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะใช้เลขอันไหนดีนะคะ ต่อไปค่ะ วันเดือนปีนะคะ ก็ใช้เลขแบบจีนนั่นเองนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ก็นับเลขแบบจีนนะคะ เช่น 공일공팔팔칠삼사오팔 เบอร์โทรศัพท์พี่นุ่นโทรไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนสูงน้ำหนักนะคะ ค่าค่าเงินนะคะ หรือว่าเลขรถประจำทางนะคะ สาย ห้าแปด อย่างเงี้ยก็ 오십팔 번 버스 อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเลขพวกนี้หนูก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ อ่ะ พักเอาไว้นะคะสำหรับเลขจีน ต่อไปค่ะ การนับเลขแบบ อุ๊ย การนับเลขแบบเกาหลีนะคะ ก็คือการนับเลขแบบใหม่นะคะ ฮานาทูเซตแบบนี้นะคะ เวลาถ่ายรูป อ่ะ ลองมาดูกันนะคะ พี่นุ่นจะช่วยออกเสียงให้น้องๆนะคะ นับหนึ่งถึงสิบดูนะ อ่ะ ฮานะ ฮานะ หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ 둘 둘 สองนะคะ ต่อไปสามค่ะ 셋 셋 셋 สี่ 넷 넷 넷 ห้าค่ะ 다섯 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 หกนะคะ 여섯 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 เจ็ดค่ะ 일곱นะคะ 일 กระดกลิ้นด้วยนะคะ 일곱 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 ต่อไปค่ะแปดนะคะ 여덟 อันนี้นะคะ ออกเสียง มีตัวสะกดสองตัวนะคะ ตัวลือกับตัวพือใช่ไหมคะ แต่ออกเสียงตัวหน้าตัวเดียวค่ะ ยอดอย กระดกลิ้นขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ยอดอย ต่อไปค่ะ เลขเก้าค่ะ อาฮบ อาฮบ นะคะ อาฮบ ต่อไปค่ะ เลขสิบค่ะ ยอย กระดกลิ้นค่ะ ยอย นะคะ ต่อไป โอ้ สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะ ลองออกเสียงตามนะคะ ยอรานา ยอรานา นะคะ สิบเอ็ด ยอลทูล ยอลทูล กระดกลิ้นด้วยนะคะ ยอลทูล ต่อไปค่ะ ยอลเซต สิบสาม ยอลเซต สิบสี่ 열넷 열넷 นะคะ ต่อไปค่ะ สิบห้า 열다섯 열다섯 สิบหกค่ะ 열여섯 열여섯 สิบเจ็ดค่ะ 열일곱 열일곱 สิบแปดค่ะ 열여덟 열여덟 กระดกลิ้นเก็บรายละเอียดนะคะ ต่อไปค่ะ สิบเก้า 열아홉 열아홉 ลิงก์เสียงค่ะ 열아홉 นะคะ ยี่สิบค่ะ 스물 นะคะ และก็อ่ะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์แยกต่างหากนะคะ อันนี้ก็ต้องจำอีกนะคะ เช่น สามสิบ ก็ 서른 นะคะ สี่สิบ 마흔 ห้าสิบ 쉰 หกสิบ 예순 นะคะ เจ็ดสิบ 일흔 นะคะ แปดสิบ ก็ 여든 เก้าสิบ ก็ 아흔 นะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ นับเลขนี่ก็มีความสับสน ได้พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะ ทีนี้การใช้เลขแบบนี้ก็ใช้ไม่เยอะเท่ากับการนับเลขแบบจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาบอกอายุนะคะ อย่างเช่น อายุ ยี่สิบ ก็อะไรคะ 스문 살 ใช่ไหม 스문 살 อย่างเงี้ยนะคะ อายุนะคะ บอกอายุ ต่อไปค่ะ บอกจำนวนนับสิ่งของอย่างเช่นสมุดสองเล่ม หนังสือห้าเล่ม กระเป๋าสามใบแบบนี้นะคะ เป็นเลขจำนวนนับ ต่อไปค่ะ บอกชั่วโมงนะคะ บอกเวลาแต่ว่าที่เป็นหลักของชั่วโมงนะคะ จะใช้ตัวเลขแบบนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เมื่อเราเรียนตัวเลขทั้งสองแบบไปแล้วนะคะ น้องๆต้องฝึกท่องจำนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มฝึกนับเลขกันนะคะ พี่นุ่นจะสอนให้นับเลขหลักหมื่นกันเลยนะคะ หลักหมื่นนะคะ เริ่มจากง่ายๆก่อนค่ะ แปดร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เราจะพูดยังไงเป็นภาษาเกาหลีนะคะ วิธีการฝึกเริ่มต้นนะคะ น้องๆดูเลย หลักเลขแปดนี่หลักอะไรคะ หลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยภาษาเกาหลีพูดว่าไงคะ 백 ใช่ไหมคะ 백 백 ก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เลขห้า เลขห้านี่หลักอะไรคะ หลักสิบ แล้วก็สิบ แบบนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็มาไล่ดูทีละตัวเลยนะคะ อืม ที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราเลขอะไรคะ เลขแปดใช่ไหมคะ กี่ร้อย กี่ 백 กี่ 백 팔 ใช่ไหม 팔백 เราก็เขียนไปตรงนี้ 팔 เลขแปดก็ 팔 นะคะ 팔백 ก็แปดร้อยได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หลักสิบ โอ ใช่ไหมคะ โอ เลขห้า เราก็ใส่ไปค่ะ 오십 เห็นไหม 오십 แล้วหลักหน่วยเราก็เขียนเลยค่ะ ซ้ำแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะนับได้แล้วว่า 팔백오십삼 팔백오십삼 อ่า เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว มาดูหลักพันกันเลยค่ะ หลักพันนะคะ สมมุติเรามีตัวเลข สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วกันนะคะ อ่ะ วิธีการก็ทำเหมือนกันค่ะน้องๆ แค่เรามีอะไร แค่เรารู้หลักของเขาอ่ะอันนี้เลขสี่นี่หลักอะไรคะ หลักพันภาษาเกาหลีพูดว่าอะไร ช่อนใช่ไหมคะ ช่อนอ่ะหลักร้อย หลักร้อยพูดว่าอะไร เพก หลักสิบเราก็ชีบรอไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาไล่ดูเลขแต่ละหลักนะคะ อย่างเช่น กี่ช่อนคะ กี่พัน กี่ช่อน ซาช่อน ใช่ไหมคะ ซาช่อน ต่อไปค่ะ โอเบก เห็นไหม ต่อไป หลักสิบดูซิเลขอะไรคะ เลขสอง อีชีบ อย่าลืมหลักหน่วยด้วยนะ หลักหน่วยก็หกใช่ไหม ยูแบบนี้ เห็นไหม อ่านตัวเลขได้แล้วค่ะ ซาช่อนโอเพกอีชีบยูใช่ไหมคะ เย่ทีนี้วิธีการฝึกนะคะ น้องๆก็ทำยังไงนะคะ น้องๆก็เอาตัวเลขเนี่ยแปด สี่ สอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขียนไปค่ะ หลักพัน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย มาจากไหน <laughs> โอเค น้องๆก็ฝึกนะคะ ฝึกแบบวิธีแบบพี่นุ่นเนี่ยนะคะ คราวนี้มาดูหลักหมื่นกันบ้างค่ะ มาดูหลักหมื่นนะคะอ่ะสมมุติพี่นุ่นเขียนตรงนี้แล้วกันนะ หลักหมื่น เอาสักเอ่อหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะหลักหมื่นบ้างนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ เราลองมาซ้อมดูนะคะ หลักหมื่นภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ มานใช่ไหมคะ มาน เปลี่ยนจากหมื่นเป็นมานนะคะ ต่อไปค่ะ หลักพันช่อน หลักร้อยเพกใช่ไหม หลักสิบก็ชีบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆไล่รายละเอียดเลยตัวเลขค่ะ กี่มาน กี่มาน ยุกมานใช่ไหมคะ กี่ช่อน 칠천นะคะ กี่เบก 구백 이십일 แบบนี้นะคะ เราก็นับเลขได้แล้วอ่ะ 육만 칠천구백이십일 เก่งมากนะคะอ่ะคราวนี้มีข้อควรระวังอยู่อันหนึ่งนะ พี่นุ่นจะเขียนให้ดูนะคะเอ่อสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง หกอ่ะ แบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ซ้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลักหมื่นใช่ไหมหลักหมื่นอ่ะมาน มานเพอ่ะมานช่อนสิคะมานช่อน <laughs> หลักพันช่อนใช่ไหมคะ หลักพันช่อน หลักร้อยเพกใช่ไหมคะ หลักสิบสิบอ่ะคราวนี้ใส่ตัวเลขค่ะ กี่หมื่นกี่หมื่นซ้ำใช่ไหมซ้ำมานกี่ช่อนกี่ช่อนอีช่อนอีช่อนใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูหลักเพกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่นุ่นใช้สีแดง หลักเพกเพกตรงนี้นะคะ มันเป็นเลขหนึ่งนะคะ น้องๆไม่ต้องใส่อิลลงไปแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่อิลไม่เอาแล้วนะคะ เราพูดเพกไปเลยนะคะ พูดร้อยไปเลยนะคะ ในกรณีที่เป็นเลขหนึ่งนะคะ น้องพูดหลักไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสิบก็เหมือนกันเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมคะ ดังนั้นน้องก็นับว่าไงคะ สิบไปเลยนะคะ ไม่ต้องอิลสิบแบบนี้ไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็มาเก็บตัวสุดท้ายก็คือยูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูนับว่าอะไรซัมมันอีชอนเพกชิบยุบอย่างนี้ไปเลยนะคะ ดังนั้นบทสรุปนะคะ ขออีกอันนึงสุดท้ายแล้ว ถ้าพี่นุ่นมีตัวเลข หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะ ครบ อ่ะ อย่างนี้หนูจะนับยังไงคะ เราก็บอกแล้วว่าเราไม่เอาอิลไม่เอาอิลเลย เอาหลักอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะนับว่าอะไร มาน ช่อน เพก ชิบ อิล มันชอนเพกชิบอิล โอเค <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นการนับเลขหลักหมื่นนะคะ แบบง่ายๆนะคะ น้องๆอย่าอย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆเร็วๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อี พี นี้ก็จบเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากเอาไว้อีกนิดนึงนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปสีแดงๆอะค่ะ ข้างๆก็จะมีกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ กดแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ กดทุกอย่างเลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็수업 마치고요. 다음 시간에 또 만나요. 바이바이.